ตอนนี้เราอยู่ที่จตุรัสเทียนฟู่ในเมือง chengdu ประเทศจีนนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์หนึ่งของเมืองเลย จริงๆแล้วจตุรัสเนี้ยค่ะ ถ้ามองจากมุมสูงเขาจะเหมือนกับวงกลมหยินหยางอะค่ะ ตอนเย็นเนี่ยคนมาเดินถ่ายรูปเยอะมากนะ แต่ตอนนี้คือมากลางวันคนจะได้น้อยๆ ไปค่ะ ใต้ดินของจตุรัสเทียนฟู่นะคะ เป็นร้านอาหารร้านของกินเต็มไปหมดเลยทุกคน คือตอนแรกก็คิดว่าเป็นจุดท่องเที่ยวเนาะแล้วอาหารอยู่ตรงไหน ปรากฏว่าลงมาใต้ดินคืออาหารเต็ม เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ จะมีเป็นของขึ้นชื่อนะ เป็นไก่ยัดไส้ข้าวเหนียว ที่นี่จะมีของกินเล่นเยอะมากเลยอะอยู่ข้างใต้ดิน เป็นปิ้งย่างชวนหม่าล่า มีบะหมี่ทำมือด้วยทุกคน เนี่ยน้ำมันพริกอ่ะ ขึ้นชื่อมากเลย ที่เนี่ยขึ้นชื่อพวกแบบของเผ็ดนะทุกคนอย่างเมื่อวานอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะลองชิมบะหมี่คลุกน้ำมันพริกไป คือแบบที่นี่คือเผ็ดมาก คือใต้ดินอ่ะ ทุกคนของจตุรัสเทียนฟู่อ่ะของกินเยอะมากเลย